อานนท์ กามคุณนี้มีห้าอย่างแล ห้าอย่างเป็นอย่างไร คือ รูปที่เห็นด้วยตา อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด เสียงที่ได้ยินด้วยหู กลิ่นที่ดมด้วยจมูก รสที่ลิ้มด้วยลิ้น สัมผัสทางผิวที่รู้ได้ด้วยกาย อันน่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด อานนท์เหล่านี้แลกามคุณห้าอย่าง ภิกขุพึงพิจารณาจิตของตนเนืองๆว่า มีอยู่หรือไม่หนอ ที่ความฟุ้งซ่านแห่งใจเกิดขึ้น เพราะกามคุณห้านี้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเพราะอายตนะใดอายตนะหนึ่ง เมื่อภิกขุพิจารณาอยู่รู้ชัดอย่างนี้ว่า มีอยู่แก่เราแล ที่ความฟุ้งซ่านแห่งใจเกิดขึ้น เพราะกามคุณห้านี้ อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเพราะอายตนะใดอายตนะหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ฉันทราคะในกามคุณห้าเรายังละไม่ได้ ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นผู้รู้สึกตัวต่อฉันทราคะในกามคุณห้าที่ตนยังละไม่ได้ แต่ถ้าภิกขุพิจารณาอยู่รู้ชัดอย่างนี้ว่า ไม่มีอยู่แก่เราเลยที่ความฟุ้งซ่านแห่งใจเกิดขึ้น เพราะกามคุณห้านี้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเพราะอายตนะใดอายตนะหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้ ภิกขุนั้น ย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ฉันทราคะในกามคุณห้าเราละได้แล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ภิกขุนั้นชื่อว่าเป็นผู้รู้สึกตัวต่อฉันทราคะในกามคุณห้าที่ตนละได้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ มีความรู้สึกเกิดขึ้นว่า กามคุณห้าที่เป็นอดีต ที่เราเคยสัมผัสมาแล้วแต่ก่อน ได้ดับไปแล้ว เพราะความแปรปรวนก็จริง แต่โดยมาก จิตของเราเมื่อจะแล่น ก็แล่นไปสู่กามคุณเป็นอดีตนั้น น้อยนัก ที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรืออนาคตดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ความตกลงใจได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ความไม่ประมาทและสติ เป็นสิ่งที่เราผู้หวังประโยชน์แก่ตนเอง พึงกระทำให้เป็นเครื่องป้องกันจิต ในเพราะกามคุณห้าอันเป็นอดีต ที่เราเคยสัมผัสมา และดับไปแล้ว เพราะความแปรปรวนนั้น ภิกขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ แม้จิตของพวกเธอทั้งหลายเมื่อจะแล่น ก็คงแล่นไปในกามคุณห้าอันเป็นอดีต ที่พวกเธอเคยสัมผัสมาและดับไป เพราะความแปรปรวนโดยมาก น้อยนักที่จะแล่นไปสู่กามคุณในปัจจุบันหรืออนาคต ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ความไม่ประมาทและสติ จึงเป็นสิ่งที่พวกเธอผู้หวังประโยชน์แก่ตัวเอง พึงกระทำให้เป็นเครื่องป้องกันจิต ในเพราะเหตุกามคุณห้า อันเป็นอดีตที่พวกเธอเคยสัมผัสมา และดับไปแล้ว เพราะความแปรปรวนนั้น ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่า ย่อมให้ฐานะสี่ประการแก่ปฏิคาหก สี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ ให้อายุ วรรณะ สุขะ พละ ครั้นให้อายุแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งอายุอันเป็นทิพย์ หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้วครั้นให้สุขแล้วครั้นให้พละแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งพละ อันเป็นทิพย์ หรือของมนุษย์ ภิกขุทั้งหลาย ทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่า ย่อมให้ฐานะสี่ประการนี้ แก่ปฏิคาหก ผู้ใด ย่อมให้โภชนะตามกาลอันควร โดยเคารพ แก่ปฏิคาหกผู้สำรวมแล้ว ผู้บริโภคโภชนะที่ผู้อื่นให้อยู่ ที่ผู้อื่นให้เป็นอยู่ผู้นั้นชื่อว่า ย่อมให้ฐานะสี่ประการ คืออายุ วรรณะสุขะพละ นรชนผู้มีปกติให้อายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมีบริวารมียศ ในที่ที่ตนเกิดแล้ว อานนท์ ก็กัลยาณวัตรอันเราตั้งไว้ ในการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้พร้อม เพื่อนิพพาน อานนท์ กัลยาณวัตรนี้เป็นอย่างไรเล่า คือ อริยมรรค มีองค์ 8 กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลาย จะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้าย แห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลาย จะพากันประพฤติตาม กัลยาณวัตร ที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษ พวกสุดท้ายของเราเลย